สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาเรียนรู้พระเครื่องกับผมตี๋ วัดไทรคราวนี้เรามาเรียนรู้ว่าเหรียญจีนที่ผมเกริ่นตั้งแต่แรกแล้วว่ามีราคา ก็คือเหรียญไต่ฮงกงหรือเหรียญลูกท้อ คนจีนเขาเรียกเหรียญไต่ฮงกงหรือไต่ฮงกงปอห่อ ผมมีอยู่ประมาณหกเหรียญนะฮะ คือผมชอบมากครับเหรียญสร้างปีสองสี่เก้าสาม เหรียญเนี่ย มี ทั้งเนื้อทองแดงกระไหลทองแล้วก็เนื้อเงิน ทองแดงทองแดงลมดำผมก็เคยเจอนะฮะ เราก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงมีทองแดงลมดำ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเจอจากเงินกับทองแดงกระไหลทองคือผมเช่าทุกสภาพนะฮะ ถ้ากระไหลเต็มก็ราคาก็จะแพงขึ้นห้าหมื่นขึ้น ลองลงมาก็ลดหย่อนไปตามสภาพนะครับ ไม่สวยผมก็ซื้อนะครับหลักพัน เพราะเหรียญนี้คนจีนเชื่อว่าให้เด็กๆห้อยเนี่ย ประสบการณ์คล้ายๆกับเหรียญ คล้ายๆกับท้าวเวสสุวรรณครับเป็นเหรียญซึ่งเขาเรียกว่าเหรียญไต่ฮงกง คนจีนเขาบอกว่า ถ้าคนที่กลัวผีก็จะห้อยเหรียญไต่ฮงกง อันนี้เขาล้างผิวฮะเลยเป็นผิวไฟ ธรรมดาต้องเป็นกระไหลทองเจ้าของอาจจะไปทำความสะอาดแล้วกัดผิวกระไหลทองหลุดออกไป เหรียญยังคมอยู่นะครับ เหรียญรุ่นนี้ตัวตัดก็เหมือนกันนะมีตัวตัดในการดู เอาวันนี้ให้เพื่อนๆชมก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนานเกินไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ